สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาดูความรักความสัมพันธ์ของคนในแต่ละวัน มากันที่วันถัดมา วันถัดมา วันถัดนะ มาดูกันที่ วันจันทร์ มาดูกันที่วันจันทร์นะคะ ว่าใน หนึ่งถึงสิบหก ธันวานี้ ความรักความสัมพันธ์การงานการเงินชีวิตโดยรวมๆของคุณจะเป็นเช่นไร จะเกิดอะไรขึ้นกับความรักของคุณในด้านความรักคุณจะเป็นเช่นไร มาดูกันนะคะ อืม อ่า เป็นการดูดวงแบบตะวันตก แล้วเป็นการดูดวงแบบทั่วๆไป เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือหน้าไพ่นี้อาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้ นะจ๊ะไพ่เป็นอดีตปัจจุบันแล้วก็อนาคตบางสิ่งบางอย่างเกิดแล้ว บางสิ่งบางอย่างยังไม่เกิดบางสิ่งกำลังกำลังจะเกิดขึ้น ก็ลองใช้พินิจพิเคราะห์พิจารณาดูด้วยเป็นขำๆด้วยเป็นไกด์ไลน์ดูพบไม่มีอะไรดูดูได้หมดนะคะ มา จันจ๋าขอดูภาพรวมๆความรัก โอ้เหนื่อยเนาะเหนื่อย The Star คุณอาจจะดิวกับราศีกุมค่ะ The Death ราศีพิจิกค่ะ บางคนจบกับความรัก The Devil ราศีมังกรค่ะ จันจ๋า ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกมันพังลงไปแล้วล่ะคะ ความรักของคุณเนี่ย ถ้าความรักนี้มันไม่พังก็ให้ระวังความสัมพันธ์ที่สั่นคลอนเต็มทน คุณอาจจะรู้สึกเหนื่อยกับความสัมพันธ์นี้มาก มาดูการงานการเงินก่อน บางคนตกงานเนาะ แต่ภาระเยอะแยะเลย ภาระหนี้สิน ภาระที่ต้องแบกรับเกี่ยวกับครอบครัว หรือคุณต้องใช้จ่ายอะไรก็ตาม ใช้จ่ายเงิน ภาระที่คุณแบกรับ คุณมีสิ่งที่แบกรับมาก ทั้งเหน็ดทั้งเหนื่อย แต่วางลงก็ไม่ได้ มันมีเกณฑ์ของอาจจะมาอาจจะอยากลาออกจากงาน หรืออยากจะออกจากงาน หรือบางคนถูกเลิกจ้างบอกเลิกอย่างกระทันหันไม่ทันตั้งตัว ก็ให้ระมัดระวังไว้ ช่วงนี้ดวงของคุณไปทำบุญหน่อยนะจันจ๋า ไปทำบุญหน่อย มันมี The Death The Tower เลยนะ The Devil ระวังการไปพัวพันกับคนไม่ดีค่ะ บางทีคุณอาจจะไปพัวพันกับคนที่เขาทำอะไรผิดกฎหมาย หรือคนดักดักไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะจ๊ะพัวพันกับเรื่องผิดกฎหมาย รับใต้โต๊ะรับสินบนอะไรแบบเนี้ยก็ต้องระวังไว้หนีห่างให้ไกลๆ จะพัวพันมาถึงคุณได้ คุณจะเกิดความรู้สึกเหนื่อยกับการทำงานเหนื่อยกับภาระเหนื่อยกับสิ่งต่างๆ ทำให้คุณรู้สึกไม่ไหว บางทีคุณอาจจะทบทวนตัวคุณเอง หรือว่าลองคิดลองสระตะเรื่องการลงทุน การจะทำงานใหม่ๆ การเริ่มต้นชีวิตใหม่ๆสำหรับตัวคุณเอง แต่ยังหาทางไม่ได้เลย อืม อารมณ์ของคุณอาจจะแบบเอายังไงดี เอายังไงดี ทะเลาะกับตัวเองยังไม่เสร็จแล้ว เราก็อาจจะยังไม่รู้จุดหมายปลายทางของคุณที่เดินว่าสิ่งที่คุณจะทำนั้นน่ะมันโอเคไหม หรือว่าถ้าคุณทำตรงนี้แล้วมันมันจะได้ผลตอบแทนดีไหม มันจะไปได้ดีไหม มันมีไพ่ของการเริ่มต้นที่คุณอยากได้การเริ่มต้นที่ดีๆ แต่ว่าคุณยังไม่แน่ใจเท่านั้นเอง อืม เหมือน The Death เนี่ยอาจจะเป็นไพ่ของอดีต มันเป็นไพ่ของอดีตก็ได้ เป็นไพ่ที่คุณกำลังจบจากอะไรมา การเลิกรา การหย่าร้าง การเลิกเลิกทำงานจบจากทำงานจบจากชีวิตบางชีวิต และคุณกำลังจะเริ่มต้นใหม่ แต่ยังไม่รู้จะไปทางไหนดี อารมณ์นั้น แต่สิ่งที่คุณมันแบกรับไม่ได้รอคุณอยู่ คือคุณบางคนต้องมีค่าบ้าน ค่าบัตรเครดิต ค่ารถ ค่านู่น ค่านั่น ค่านี่ คือ เราต้องทำแล้วแหละ แต่เราก็ยังกลัวอยู่นะ มันมีแรงสนับสนุนของไพ่ที่แบบ เริ่มเกิดความหวังใหม่ๆ ความรู้สึกใหม่ๆ แต่ยังลังเล แต่ยังลังเลยังไม่แน่ใจ ยังสงสัย ยังขัดแย้งกับตัวเอง ขัดแย้งกับคนอื่น แล้วเราก็อยากตัดปัญหาต่างๆมันออกไป สิ่งที่คุณแบกรับไว้ก็ยังคงต้องแบกรับต่อไปค่ะ จะมีค่าใช้จ่ายในเรื่องของครอบครัว อืม ค่าบ้านค่ารถเป็นคนมีค่าทีเดียวนะจ๊ะ ถึงยังไงซะคุณต้องเริ่มต้นชีวิตใหม่แน่ คุณกำลังทบทวนในเรื่องของการทำงานว่าคุณจะไปทางไหนดี ทางซ้ายดีไหม บางทีเราไปปรึกษาคนอื่น เขาไปพอไปปรึกษาคนนู้นคนนั้น คนนี้ถึงการลงทุนหรืออะไรก็ตาม ปรึกษาคนนู้นก็ว่าไม่ดี คนนี้ก็ว่าไม่ดี คนนี้ก็ว่าไม่ดี หรือใครก็ว่าไม่ดี หรือเราเองก็ไม่แน่ใจว่ามันดีไหม อารมณ์นี้จ้ะ อืม ในด้านของความรักเพิ่งจบ ถ้ายังไม่จบก็ระวังจบ คุณไปพัวพันจันทร์ คุณไปพัวพันกับรักซ้อนค่ะ รักซ้อนที่มันเหนื่อยมาก เหมือนไปไปกับกับไปไปกับกับชีวิตคุณกำลังลังเลว่าจะจบดีไหม เลิกไปเลยดีไหม หรือคุณอาจจะทะเลาะกับคนที่คุณรัก คนที่คุณรัก อาจจะตัวคุณเองมีครอบครัวมีเจ้าของแล้ว หรือคนที่คุณไปดูมีเจ้าของแล้วก็ตามไพ่สลับกันได้ เหมือนคุณอยากจะออกไปจากจุดจุดนี้ ออกไปจากจุดจุดหนึ่ง ออกไปจาก จากความรักที่มันไม่ดี อยากเริ่มต้นชีวิตใหม่ แต่ก็ยังลังเลอยาก มันเหมือน มันเหมือนมีอะไรบางสิ่งบางอย่างมันเหนี่ยวรั้งคุณไว้นะ อืม คุณเหนื่อยนะกับความสัมพันธ์ บางคนจบแบบกระทันหัน อาจจะเป็นเรื่องของการทะเลาะกันเรื่องเล็กๆน้อยๆยาวไปถึงเรื่องใหญ่โต บางทีทะเลาะกันด้วยความคิดสงครามประสาทสงครามความคิด หรือเราคิดว่าเราอยู่ตรงนี้เราไม่ได้มีความสุขแต่เรารักเขาอะ เรารักเขาลึกๆแล้วเราก็ขาดเขาไม่ได้ลึกๆแล้วเราไม่มีเขาเราก็ไม่มีความสุขเลยเราทั้งทุกข์ทั้งเศร้าทั้งหม่นหมอง แต่เราก็รู้ว่าอยู่ตรงนี้มันก็ไม่ได้มีความสุขเหมือนกันนะอืม บางคนจะจบค่ะแต่จบกี่ครั้งแล้วต้องถามคุณดูการที่คุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่พัวพันความสัมพันธ์ที่เป็นเติร์ด คุณเลิกกันกี่ครั้งกลับไปกี่ครั้งกลับไปกี่หนและสถานการณ์ของคุณยัง รู้สึกถึงความรักค่ะเหมือนเรารักใครสักคนแต่เราเหนื่อยเหลือเกิน เราอยากเลิกและเราไม่อยากอยู่ตรงนี้และเราอยากจะไปและมีมีบางครั้งที่ความมุ่งมั่นจะมุ่งไปข้างหน้าครั้งนี้ฉันจะจบให้ได้ฉันจะใจแข็งฉันจะไม่หวนกลับไปฉันจะไม่เอาละแต่ว่าสุดท้ายก็กลับไปเดินอยู่ที่เดิมจุดจุดเดิม อืมใจคนมันยังตีกันไม่เสร็จเลยว่าคุณจะยังไงดี รับคุณน่ะทบทวนคุณน่ะมองเห็นคุณน่ะมองเรื่องที่ผ่านมาคุณมองถึงความสัมพันธ์ที่ผ่านมาค่ะ รู้ทุกอย่างในการกระทำรู้ทุกอย่างในเรื่องของความเป็นจริงพยายามตัดก็แล้วพยายามที่จะเดินออกไปก็แล้วแต่ครั้งแล้วครั้งเล่าที่คุณตัดไม่ได้และคุณจะอยู่ในวังวนเหล่านี้แบบนี้ไปอีกนานบางครั้งมันมีพลังงานที่ทำให้เรารู้สึกต้องไปละฉันไม่เอาละฉันจะเลิกให้ได้ละแต่สุดท้ายก็ต้องกลับไปยืนณจุดจุดเดิมทุกๆครั้ง รักที่คุณพันพัวเนี่ยคุณรู้พูดตรงๆคุณรู้นะ สถานการณ์ที่คุณเจอลึกๆแล้วมันเป็นรักที่ไม่ดีไพ่ของ The Devil มันเป็นไพ่ของกรรมคุณมาเจอกันโดยกรรมแต่การที่กรรมคือการกระทำถ้าเราไม่ลิขิตชีวิตตัวเราเองที่ให้ถอยออกมาถ้าเราใจไม่แข็งพอรู้ทุกอย่างรู้หมดแต่อดทำใจไม่ได้เพราะหนูรักเขาอาจารย์ ค่ะบางครั้งคุณก็อยากได้ความรักดีๆจากการเริ่มต้นใหม่แต่ในความรู้สึกของคุณมันวนเวียนกับสิ่งเดิมๆมากเกินไป คุณไปไม่ได้กับสิ่งเดิมๆทั้งๆที่คุณก็พยายามแล้วนะ พยายามอย่างยิ่งยวดที่จะจบที่จะเลิกที่จะไปมันทะเลาะกันครั้งแล้วครั้งเล่าเลย อืม แล้วเหนื่อยมากๆเหลือเกิน ไม่อยากอยู่จุดๆนี้แล้วไม่อยากทุกข์ไม่อยากเสียใจไม่อยากทรมานไม่อยากเจ็บปวดกับ รักที่เจออยู่จันแต่คุณก็ มันมันมันเป็นอะไรอ่ะเขาเรียกว่าไพ่ของ The Devil เป็นไพ่แห่ง ความรักที่ไม่มีความราบรื่นมันเป็นไพ่แห่งไม่มีความสุขอะไพ่แห่งกรรมอะอาจารย์มันเรียกว่าไพ่แห่งกรรมเพราะอะไร เพราะว่าต่อให้คุณจะมีความสัมพันธ์ต่อให้คุณจะทำหรือคุณจะไม่ทำอะไรก็ตามไพ่ใบนี้ที่คุณมาเจอใครบางคนนั้นมันเป็นแค่แรงแห่งกรรม มันไม่ได้มีความสุขต่อให้คุณจะพยายามแค่ไหนในความสัมพันธ์นี้ต่อให้จะรักษามันไว้แค่ไหนมันเป็นความเจ็บปวดแสนสาหัส รักก็เจ็บไม่รักก็เจ็บเลิกก็เจ็บไม่เลิกก็เจ็บ อารมณ์นี้ จานจ๋าคนที่คุณดูด้วยอาจจะเป็นมังกร กุมพิจิก ไฟเมษสิงห์ธนู อ่ะขอดูซิว่า ความรักของคุณ มันจะเป็นยังไงถัดจากนี้ไป นอนไม่หลับอ่ะจิตตกอ่ะคิดแล้วคิดอีกคิดวนเวียนคิดซ้ำซากคิดเรื่องเดิมๆเก่าๆหาทางออกไม่ได้ นอนไม่หลับจิตตกอืมเครียด แล้วก็เบื่อกับตัวเองด้วยนะไม่ใช่ว่าไม่เบื่อว่าฉันอยู่ตรงนี้เพื่ออะไรอยู่ในความสัมพันธ์ที่คลุมเครือทำไมฉันไม่เดินออกไป หรือบางคนอยู่ในภาวะจำยอมจำใจบางคนเขา support เราอยู่เราอยากเลิกกับเขามากเราไม่มีความสุขแต่เขาให้ตังค์เราใช้หรือในบางคน มีความรู้สึกว่าก็เสียดายเวลามันอยู่กับมันเนิ่นนานมันยังแบบมันมีความผูกพันกันถึงฉันจะอยู่ลับๆรักลับๆถึงฉันออกไปฉันก็ไม่ได้มีความสุขเออมันเหนื่อยมันท้อมันทรมานมันเครียดจริงๆคุณมีคนเข้ามาหรือว่าไพ่แห่งกรรมนี้อาจารย์มองถึงเรื่องการ support เรื่องเงินก็ได้ เลิกกับเขาไม่ได้เพราะเงินเลิกกับเขาไม่ได้เพราะสมบัติเลิกกับเขาไม่ได้เพราะครอบครัวเลิกกับเขาไม่ได้เพราะเรายังเป็นครอบครัวกันอยู่เลิกกันไม่ได้เพราะความผูกพันไม่ว่าจะอ้างด้วยเหตุผลใดๆนั่นคือกรรม ที่มันไม่อาจออกไปจากจุดจุดนี้ได้ บางคนมันมีเรื่องของเงินสมบัติ อืม รูปแบบของความรักที่มันหรือบางคนเลิกกันไม่ได้เพราะเขาเป็นแม่ของลูกเขาเป็นพ่อของลูกเขา เขาเกื้อหนุนจุนเจือเราอยู่ก็ได้หรือบางคนเราอยู่กันมานานเรามองถึงความผูกพันที่ยาวนานหรือบางคนอยู่กันเพราะว่าเขา support เราดูแลเราดีไพ่เป็น vice versa ได้ ยังเลิกไม่ได้แต่ก็ไม่ได้มีความสุขในทุกๆวันแล้วก็ไม่ได้มีความสุขกับสิ่งที่เจอเลยใจของคุณมันทุกข์ทรมานมากๆหาทางออกไม่ได้ด้วย ทางออกมีเสมอในทุกๆความรักค่ะในเมื่อเข้าเข้ามาแล้วไม่มีทางออกก็ออกในทางที่เข้า ปัญหาจะค่อยๆคลี่คลายและมุมมองของคุณค่ะ การอยู่ในความรักความสัมพันธ์ที่มากเกินไปต้องการมันเป็นความมันเป็นภาพลวงตาเหมือนคุณอยู่ในภาพลวงตาที่เราเลิกกับใครไม่ได้สักคนซึ่งคนคนนั้นในโลกเนี้ยมันไม่ได้มีคนเดียวหรอก มันไม่ได้มีคนเราไม่มีใครเราไม่ตายค่ะไม่ตายแต่มันอยู่ที่ว่าเราจะพร้อมจะเริ่มต้นใหม่เราเข้มแข็งพอที่จะเดินหน้าหรือเราจะตั้งมั่นบางคนมันมีเหตุผลมากมายก่ายกองที่ไม่สามารถเดินไปจากหนทางนี้ได้ ก็เขาเรียกว่าภาพรวมๆมันคือกรรม จากกันไม่ได้เพราะว่าถ้าหนูจากกับเขาแล้วเขาเขาไม่มีใครเลี้ยงลูกเราไม่มีเงินมากพออันนั้นก็คือกรรมที่เราเห็นไหมมันเป็นเหตุผลของการที่เลิกกับใครสักคนไม่ได้กับสองเรารักเขาเหลือเกินเรารู้สึกว่าถ้าเราเลิกกับเขาเราทุกข์เราทรมานเราเจ็บปวดร้าวรานเราไม่เคยเป็นอย่างนี้มาก่อนในชีวิตเราเจอคนคนนี้เราเป็นแบบนี้เพราะเรายึดติดเกินไปไหมบางทีคุณต้องปล่อยวางกับการที่คุณยึดติดถ้าคุณเลือกที่คุณจะเดินไปข้างหน้าแต่หลายๆครั้งที่คุณไม่เข้มแข็งพอนะจันคุณยังอยู่ในอารมณ์ของความขุ่นมัวหงุดหงิดไม่ได้ดังใจถ้ายิ่งเจอรักซ้อนยิ่งเข้าไปกันใหญ่เลยออกจากตรงนี้ไม่ได้ รักของคุณมีแต่ความคลุมเครือ ไม่มีความสุข ไม่มีแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ให้คุณได้เห็นความสุขเลย อยู่แบบนี้ครั้งแล้วครั้งเล่า อารมณ์ไม่แจ่มใส หงุดหงิดบอกใครไม่ได้ เจ็บช้ำอยู่ข้างใน นั่นคืออารมณ์ความรู้สึกของคุณกับความรักจันทร์ คนที่คุณดิวด้วยอาจจะเป็นราศีมีน Ace of Pentacles ราศีธาตุธาตุดินพฤษภกันมังกร เหนื่อยเหนื่อยล้าหรือในความรักความสัมพันธ์ที่คุณอาจจะไปมีโลกใบที่สองก็ได้อะถ้าคุณมีครอบครัวแล้ว และคุณไปรักคนที่ เขา ไปรักคนที่ไม่ควรรัก เออ แต่ว่าคุณก็เลิกกับครอบครัวคุณไม่ได้ คุณก็ต้องอยู่ตรงกลางระหว่าง คนสองคนสามคนมันไม่ได้มีความสุขเลย ไม่มีเลย อารมณ์นี้นะจ๊ะ เขาอาจจะเป็นแม่ของลูกเรา เราอาจจะอยู่กันมายาวนาน เหมือนคุณต้องการใครสองคนไว้ในชีวิต หรือเขาต้องการคุณไว้ แต่เขาก็ไม่ปล่อยมือกับคนของเขา ก็ให้ระวังความสัมพันธ์แบบนี้ด้วย หน่วย ความสัมพันธ์ที่เหนื่อยเหลือเกิน ท้อเหลือเกิน เจ็บเหลือเกิน เครียดเหลือเกิน ทุกข์เหลือเกิน ยังพัวพันอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้อยู่นะคะ ต่อให้เดินจากไปแล้ว ความคิดถึงความทุกข์ ความกังวล การเฝ้ารอ ความหวังยังคงอยู่ตรงนี้ ใจคุณยึดติดมากไปจากที่มองในไพ่ทั้งหมด ใจคุณกำลังยึดติดกับบางสิ่งบางอย่างที่คุณปล่อยวางไม่ได้ mindset สำคัญค่ะ การอยู่ในความรักความหวังมากเกินไป รักเขามากเกินไป รักเขาก็หวัง หวังจะมีความสุข หวังจะได้การเติมเต็ม หวังจะดูแลซึ่งกันและกันหวังทุกอย่างแหละค่ะ แต่ว่าบางสิ่งบางอย่าง ใจคุณวางอย่าหวัง อย่าหวัง ถ้าคนเราคาดหวังทุกทุกคนจะผิดหวังทั้งนั้น เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยู่ในความรักที่ปล่อยให้มันเป็นไปตามวิถี อย่าคาดหวังกับคนของเรา คือเราไปคาดหวังกับเขามาก แล้วเขาไม่เป็นอย่างที่เราคาดหวังเราก็ทุกข์ เราก็เจ็บ เราก็นอย เราก็ดิ่ง เราก็ดาว คนที่ทุกข์ที่สุดคือเราไม่ใช่คนอื่น ไม่ใช่เขา บางทีเขาไม่รู้เลยว่าเราทุกข์แสนสาหัสแบบนั้น เขาไม่รู้เลยว่าเขาทำอะไรกับชีวิตเรา เขาไม่รู้เลยว่าทำให้เราคิดหนักคิดมากแค่ไหน เพราะเราคิดเราถึงทุกข์ เพราะเราต้องการเราถึงทุกข์ เพราะเราอยากได้เราถึงทุกข์ เราอยากได้ทุกๆสิ่งอย่าง ไม่ว่าจะความรักความสัมพันธ์ หรือการเติมเต็มและคุณไม่ได้คุณก็ทุกข์ค่ะ นั่นแหละให้ระวัง ยังมองถึงความสัมพันธ์ที่ยังไม่หลุดพ้นจากวังวนเดิมๆจัน วังวนที่เป็นเติร์ดวังวนที่ไม่ปล่อยวาง วังวนที่คุณรู้ทุกอย่างรู้หมด แต่คุณไม่สามารถจัดการกับความรู้สึก ความรู้สึกใจของเรา น่ากลัวที่สุดนะจ๊ะอ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วย อย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ at sign A F E ศูนย์ สาม สอง เก้า Y แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ